สวัสดีค่ะทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ สี่ มิถุนายน หกสาม นะคะ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกำหนดการเลือกทหารประจำปี สองห้าหกสาม นะคะ เกณฑ์ทหารนะคะ ตรวจเลือกมากใช้เวลาถึง หกสิบเจ็ด วันนะคะ จากเดิมใช้เวลา สิบสอง วันเองนะคะ ก่อนจะมารับฟังรับชมขอกำลังใจจากพี่น้องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ เกณฑ์ทหารปีนี้นะคะ สองห้าหกสาม กองทัพบกเปิดปฏิทินตรวจเลือกทหารปีนี้นะคะ เน้นเว้นระยะห่างทางสังคม เพิ่มเวลาในกระบวนการตรวจเลือกมากขึ้นนะคะ ถึง หกสิบเจ็ด วันเลยนะคะ เกณฑ์ทหารพลเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกองทัพบกจำเป็นต้องเลื่อนนะคะ จำเป็นต้องประกาศเลื่อนการตรวจเลือกทหารกองประจำการจากเดิมที่กำหนดไว้ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง เมษายน หกสาม ออกไปเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม หกสาม และ ตรวจนะคะเลือกในปีนี้จะแตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมา โดยมีการปรับกระบวนการขั้นตอนต่างๆ เพื่อสอดคล้องกับมาตรการป้องกันไวรัสโควิดด้วยนะคะ และวิถีปฏิบัติใหม่นะคะ รวมถึงการเว้นระยะห่างทางสังคม การนะคะ เพิ่มช่วงระยะเวลาในกระบวนการทหาร การตรวจเลือกมากขึ้นใช้เวลาถึง หกสิบเจ็ด วัน จากเดิมใช้เวลาตรวจ เลือก สิบสอง วันเองนะคะ การจำกัดจำนวนทหารกองเกินในแต่ละวันที่ทำการตรวจเลือกนะคะ เพื่อลดความแออัดรวมทั้งมีการจัดแบ่งผู้ที่ต้องเข้ารับการเลือกออกเป็น สาม กลุ่ม และแยกช่วงวันที่ที่แต่ละกลุ่มจะต้องเข้าไปรับการตรวจเลือก คือผู้ที่มีความประสงค์จะสมัครเป็นทหารผู้ที่จะเข้าสู่กระบวนการจับฉลากใบดำใบแดงนะคะ และผู้ที่ขอสิทธิ์ผ่อนผัน โดยทั้ง สาม กลุ่มนะคะ จะถูกจัดลำดับแบ่งวันเวลาและสถานที่ให้เข้ารับการตรวจเลือกเป็นการเฉพาะกลุ่มนะคะ เรียงลำดับต่อกันไปนะคะ ส่วนชายที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกในปีนี้คือผู้ที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์หรือเกิดในปีพศสองห้าสี่สอง กับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปี หรือเกิดปีพศสองห้าสามสี่ถึงสองห้าสี่หนึ่ง ที่ยังไม่เคยเข้ารับตรวจเลือกหรือเคยเข้ารับการตรวจเลือกแล้วแต่ผลการตรวจเลือกยังไม่ แล้วเสร็จนะคะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือในปีนี้ทหารกองเกินหรือผู้ที่เข้ารับการตรวจเลือกทหารทุกคนต้องปฏิบัติเป็นตามเป็นลำดับแรกนะคะ คือการไปแก้ไขหมายเรียกเข้ารับราชการทหารแบบสดใหม่ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสาม ณ หน่วยงานสัสดีเขตอำเภอ ตามภูมิลำเนาทหารและในโอกาสเดียวกันนี้ ผู้ที่ต้องเข้ารับการเลือกทหารทุกคนให้แจ้งความประสงค์ด้วยว่าต้องการสมัครเป็นทหาร ต้องการจับฉลากตรวจเลือกหรือผ่อนผันนะคะ สำหรับกำหนดการตรวจเลือกทหารประจำปี สองห้าหกสาม มีรายละเอียดดังนี้ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม เป็นช่วงแก้ไขวันเวลาตรวจเลือกในหมายเรียกเข้ารับราชการทหารณหน่วยงานสัสดีเขตที่เป็นภูมิลำเนาทหาร วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม เป็นช่วงการรับสมัครร้องขอเป็นทหารกองประจำการณหน่วยงานสัสดีเขตอำเภอที่เป็นภูมิลำเนาทหารและจะทำการตรวจเลือกคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกสาม ณ ที่ สถานที่ตรวจเลือกกลางของจังหวัด วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม ทำการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำ ปีนะคะ สองห้าหกสาม ณ สถานที่ตรวจเลือกของแต่ละเขตและอำเภอ สำหรับผู้ขอผ่อนผันการตรวจเลือกตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดในหมายเรียกที่แก้ไขใหม่ โดยจะดำเนินการไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม อย่างไรก็ตามนะคะ กองทัพบกขอแจ้งให้ผู้ที่ต้องรับการตรวจเลือกทหารกองประจำการได้รับทราบถึงกำหนดการสำคัญและขอให้เตรียมความพร้อม โดยเฉพาะการตกลงใจว่าจะเข้ารับการตรวจเลือกในกลุ่มบุคคลประเภทไหน ประเภทใด เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการนัดหมายให้สอดคล้องกับกระบวนการตรวจเลือก ทั้งนี้สามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กองการสัสดีหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สัสดี ดอท อาร์ ที เดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โทร ศูนย์ สอง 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 สาม สาม สอง ห้า เก้า นะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่รับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ชอบกดไลค์ แชร์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้คนอ่านข่าวด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ